เหรียญครั้งแรกที่รู้สึกว่าจำไม่ลืมเลย
ครับ
เหรียญทองซีเกมที่พม่าครับ
อืม
ผมตอนเด็กๆผมซ้อมแล้วผมจะแบบคิดมากว่าแบบ
อืม
ต้องเอาให้ได้ต้องทำได้อย่างเช่นต่อยสิบครั้งนะ
อ่า
ผมต่อยได้เก้าครั้งแล้วพลาดไปครั้งเดียวผมเครียดเลยนะไปนั่งร้องไห้ได้เลยนะตอนนั้น
สวัสดีครับพบกับผมในรายการพาครูซ่าครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นแหล่งรวมยอดฝีมือครับแล้วก็ยังมีบุคลากรที่มีความพร้อมคอยสนับสนุนนักกีฬาเหล่านี้นะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับนอกจากความพร้อมในเรื่องของสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมแล้วนะครับบุคลากรก็ถือว่าสำคัญไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์กีฬาด้านโภชนาการด้านจิตวิทยาครับก็ทำให้นักกีฬาเป็นองค์ประกอบสำคัญทำให้นักกีฬาเนี่ยประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกม OlympicGames ครับวันนี้ก็เช่นกันครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับนักกีฬานะครับที่กำลังฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นนะครับหวังจะสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งให้กับวงการกีฬาไทยนะครับผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับเขาครับว่าเขามีความพร้อมคว้าตั๋วคว้าโควต้าเข้าแข่งขัน OlympicGames สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กรุงโตเกียวได้หรือไม่ครับติดตามเลยครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับนักกีฬาคนเก่งของเรานะครับน้องเบสกับน้องแม็กนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมไปคว้าโควต้า OlympicGames นะครับเพื่อจะเป็นประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าวงการของคาราเต้เราที่จะไปคว้าโควต้านี้เข้าไปเนาะประเทศไทยยังไม่มีใช่ไหมฮะในการที่เข้าไปแข่งขัน OlympicGames ในคาราเต้ใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีเนาะโอเคสองคนที่มาที่ไปเริ่มมาเล่นคาราเต้รู้จักคาราเต้ได้ยังไงแล้วโค้ชคนแรกของเราคือใครครับ
ผมตามพี่ชายมาเล่นครับตอนเด็กๆเคยเล่นเทควันโดมาก่อนเสร็จแล้วพี่ชายผมเขาก็มาได้เรียนรู้จากคาราเต้แล้วก็เอามาสอนครับโค้ชคนแรก
ครับ ก็คือโค้ชคนแรกก็คือพี่ชายเราอ๋อชื่ออะไรฮะ
ใช่ครับพี่ชาย ชื่อแต่ก่อนชื่อทรงพลครับตอนนี้ชื่อพลทวัฒน์วราสุทธิพันธ์ครับ
สองคน พลทวัฒน์ อ่าชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อโบ๊ท
โบ๊ทอ๋ออ๋อกุยกับโบ๊ทก็คือพี่ชายเราที่มาสอนเราใช่ไหมครับอ๋อโอเคน้องแม็กอะครับ
หรือกุยก็ได้ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมผมก็เรียนโรงเรียนกีฬาครับเข้าโรงเรียนกีฬาตอนมสาม
อืม โรงเรียนกีฬาอะไรครับ
เรียนกีฬาอุบลครับ
อุบลราชธานี
ครับตอนแรกกะจะไปเตะบอลครับ
เตะบอล
แต่พอดีปีนั้นไม่มีบอลเปิดรับก็เลยเข้าคาราเต้ไปก่อน
<laughs> อ่า ครับ
เพื่อจะไปเตะบอลข้างใน
อืม
แต่พอเข้าไปปุ๊บเตะบอลได้แป๊บนึงก็ไม่ได้ไม่ได้เตะอีกเลยเพราะว่าเล่นคาราเต้ยาวเลยครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ชอบนะชอบแล้วโค้ชคนแรกที่สอนเราตอนนั้นนะครับ
โค้ชคนแรกก็อาจารย์สมศักดิ์ครับสมศักดิ์จันทราพร
สมศักดิ์ อ๋อเขาเป็นอดีตนักกีฬาอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
นักกีฬามวยครับ
เป็นมวยมาก่อนแล้วก็มาผันตัวมาสอนคาราเต้
ใช่ครับเป็นนักมวยทีมชาติครับอดีตนักมวยทีมชาติครับ
แล้วก็คือเป็นโค้ช อ๋อนักมวยทีมชาติด้วยโอ้โหแล้วก็มาสอนคาราเต้เราใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคทั้งสองคนนี้ถือว่าประสบการณ์ในคาราเต้ยาวนานขนาดไหนครับที่เราที่เราเอ่อเล่นกันมาหรือว่าแข่งขันกันมา
ก็ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนอายุ สิบสอง นะครับสิบเอ็ด
สิบสอง
ปลายๆ สิบสอง ต้นๆ ประมาณนั้นครับ
ตอนนี้สี่สิบสองอ๋อไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าสิบห้าปีเลยนะ
ครับประมาณ
ใช่ไหมฮะ
สิบห้า กำลังเข้าปีที่
สิบห้า
สิบหก
สิบหกแล้วโอ้โหนานมากเลยนะสำหรับนักกีฬาคนหนึ่งนะใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ครับ
อ๋อถือว่าประสบการณ์ในการแข่งขันต่างประเทศเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ประสบการณ์แข่งขันก็พอสมควรครับ แต่สำหรับผมก็ยังไม่ถือว่าเยอะขนาดนั้น
ไปทุกระดับหรือยังไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมเนาะ
ไปมาทุกระดับแล้วครับ
ระดับชิงแชมป์อาเซียนเอเชียชิงแชมป์โลก
ไปมาหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วนะโหถือว่าเจนจัดเวทีมากเลยนะครับ
ใช่ เยอะก็ได้
<laughs> แล้วแม็กครับเล่นมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณสักสิบปีได้แล้วมั้งครับ
สิบปีเหมือนกันอ๋อก็ถือว่านานตั้งแต่สมัยมัธยมเริ่มเข้าของเบสนี่ก็เริ่มตอนมหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับตั้งแต่มัธยม
<laughs> เอาเลยครับ
ของแม็กก็เริ่มมหนึ่งเหมือนกันถูกไหมครับทั้งสองคน
ม มสามครับผมเริ่มมสาม
มสามตั้งมสามอ๋อเริ่มไปเล่นโรงเรียนกีฬามสามเหรอครับตอนมหนึ่งมสองยังไม่ได้เล่นเตะบอลอย่างเดียว
ใช่ครับ ยัง ยังครับใช่
อ๋อตั้งใจจะเป็นนักบอลทีมชาติว่างั้นเถอะ
ไม่ได้คิดถึงทีมชาติแต่อยากออกกำลังกายเฉยๆครับตอนนั้น
เอออ๋อแล้วไปถึงจับพลัดจับผลูไปเล่นคาราเต้
ใช่ครับ
เนาะสองคนเนื่องจากเราอยู่วงการมาก็สิบ สิบปีกับสิบห้าปีถือว่านานพอสมควรผมอยากให้พูดถึงกีฬาคาราเต้ในมุมมองของเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้คนเล่นเยอะขึ้นมาก แล้วก็เด็กๆเก่งเยอะมาก
อืม อืม
ครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ตอนที่ผมเพิ่งมานี่ก็รุ่นหนึ่งยังไม่ได้ซอยน้ำหนักนะแค่มีแต่อายุนะ
ครับ
ก็รุ่นหนึ่งก็สิบกว่าคนมากสุดก็
อืม
ยี่สิบสามสิบคน
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี้ขนาดซอยน้ำหนักแล้วรุ่นหนึ่งก็พอๆกับรุ่นแต่ก่อนเลยครับ
ครับ ครับ
ก็สิบยี่สิบกว่าคนอย่างเงี้ยครับก็มันก็ถือว่าผมเห็นแล้วผมก็รู้สึก
อ่าอ่า
happy นะครับ รู้สึกชื่นใจว่าแบบอ่าอย่างน้อยกีฬาคาราเต้เราก็พัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในบ้านเราแต่ก่อนอาจจะแบบว่าไม่ไม่มีการแข่งขันมาก
ครับ
แล้วก็ก็เลยแบบประสบการณ์น้อย แต่ปัจจุบันนี้ก็แบบหลายๆอย่างก็ดีขึ้น มีการแข่งขันมากขึ้น ทำให้แบบ ทั้งประเทศ
อืม
เอ่อ performance ก็ดีขึ้นนะครับ
อืมอ่ะแม็กครับ
สมัยก่อนก็คนเล่นอาจจะไม่เยอะมากใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีเยอะ
อืม ครับ
คนเยอะคนเก่งก็เยอะครับ
อืม
น้องๆใหม่ๆขึ้นมาก็ฝีมือดีกันทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ผมว่าในอนาคตนี่ก็น่าติดตามอยู่ครับ
อืม
หลายๆคนครับ
เนาะ ก็ทั้งเบสทั้งแม็กก็บอกว่าคนเริ่มเล่นเยอะขึ้นเนาะแต่เยอะขึ้นของคาราเต้เนี่ยประมาณสักกี่คนทั้งที่คนที่แข่งและคนที่เคยเล่นแล้วก็เลิกไป
อ๋อถ้ารวมๆแล้วก็
สามสี่พันคน
สอง ประมาณนั้นเหรอครับ
เออสองพันคนเนาะก็มีบุคลากรยังไม่ได้มากเท่าไหร่ไม่ได้มีคนนิยมเล่นเหมือนกับเทควันโดที่เล่นเป็นล้านคนเลยเนาะประเทศไทย
ประมาณนั้นครับ ใช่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 
เนาะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นความเติบโตเนาะของคาราเต้มา
ครับ
อ่ะอันนี้มันพูดถึงเราสองคนบ้างผลงานผลงานของเราเป็นที่ประจักษ์ที่เราภูมิใจแล้วก็ที่เราเคยคว้ามามีอะไรบ้างครับ
ก็ของผมก็จะเป็น ซีเกมครับได้ซีเกมสองครั้ง
ซีเกม
แล้วก็มี
อืม
Karate One Premier League
อืม
แล้วก็มีได้เหรียญของ เจ เค เอ World ได้ที่สามเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็จะ
อ๋อครับผม
อันนั้นก็ภูมิใจมากครับ
อ๋อครับ
กับผมเหรียญครั้งแรกที่รู้สึกว่าจำไม่ลืมเลย
ครับ
เหรียญทองซีเกมที่พม่าครับปีนั้นแข่งครั้งแรกด้วยครับมันความรู้สึกตอนนั้นก็
อืม ครับ
เหมือนฝันนิดๆเหมือน
อืม อืม
ไม่รู้ตัวไปแบบ อธิบายไม่ถูกนะครับแต่มันก็ยังจำได้อยู่
เพิ่งเล่นมาเล่นชุดใหญ่เล่นซีเนียร์ขึ้นมาเราก็ได้เหรียญทองซีเกมเลยอืมได้กี่เหรียญวันปีนั้น
ใช่ ใช่ครับ ปีนั้นได้สองเหรียญครับประเภททีมด้วยแล้วก็มีเนี่ยครับมีพี่แจ็คด้วยครูแจ็คด้วยครับอยู่ประเภททีมครับ
สองเหรียญทองด้วย โอ้ ยผมอยู่ด้วยผมอยู่ด้วย <laughs> นะได้สองทองในซีเกมเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนแล้วก็อีกสมัยได้ไหมฮะ
อีกสมัยหนึ่งที่มาเลได้เหรียญเงินครับ
แล้วก็ต่อมา
ได้เหรียญทองครับ
เหรียญทองคือในซีเกมเนี่ยคือเราเป็นแนวหน้าเลยทั้งสองคนนะนะถือว่าตอนนี้ชื่อเบสแม็กในอาเซียนเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแน่นอนคนเนี่ยถือว่าเกรงขามเนี่ยกลัวเลยแหละนะจะเจอชื่อสุภะกับธีรวัตรไปเนี่ยโหคนนี่สั่นเลยกลัวเพราะว่าจะเจอรุ่นพี่ที่เก๋าเกมแล้วก็มีประสบการณ์สูงอะเนาะอันนี้แอบไปถามหน่อยว่าเราเล่นเนี่ยประสบการณ์ผลงานเยอะแยะมากมายเลยอยากจะถามเส้นทางก่อนว่าถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเรามีทั้งดีใจเสียใจเนาะเอ่อหรือแม้กระทั่งเรื่องบาดเจ็บเรามีอะไรที่เป็นความทรงจำในทางที่ไม่ค่อยดีสำหรับสำหรับเราไหมฮะ
สำหรับผม
อืม
พูดถึงเรื่องความทรงจำที่ไม่ดีนะครับ
อืมอืม
เอาจริงๆผมว่าทุกอย่างอะเราอยู่ณตอนนั้นอะ
อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่ามันไม่ดีแต่พอเราผ่านมาได้เรารู้สึกว่าเราดีเรารู้สึกว่าเราเอ้ยกูแข็งแรงว่ะกูผ่านมันมาได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ก็มันจะมีหลายๆอย่างผมเป็นคนที่สุดโต่งซึ่ง
อืม
นี่พี่แจ็คก็น่าจะรู้ดีเลยเพราะว่าผมตอนเด็กๆผมซ้อมแล้วผมจะแบบคิดมากว่าแบบ
ครับครับ อืม
ต้องเอาให้ได้ต้องทำได้อย่างเช่นต่อยสิบครั้งนะ
อ่า
ผมต่อยได้เก้าครั้งแล้วพลาดไปครั้งเดียวผมเครียดเลยนะไปนั่งร้องไห้ได้เลยนะตอนนั้นอืมตอนอันนั้นก็แบบกว่าจะผ่านมาได้ก็
อ่า ก็อยากให้ perfect ทุกอย่างว่าง่ายเนาะ
ใช่ใช่เป็นคนที่แบบบ้าความ perfect ก็แบบก็ดีที่แบบมีพี่พี่แจ็คอย่างเงี้ยตอนซ้อมก็คอยแบบแนะนำ
อืมครับ อืมอืมอืมครับ อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับแล้วส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บนี่ผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมก็ ผมเข้าโรงพยาบาลบ่อย
หนักสุดโดนอะไรบ้างที่เคยที่หนักคิดว่าหนักสุดสำหรับเราที่เราเจอมา
มีอยู่สองอย่าง
อ่า
คือตอนนั้นศอกหลุด
ครับ
เอ็นขาดเข้าไปผ่าตัด
อืมอืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือไหปลาร้าหัก
อ๋อ
อันนี้ก็ผ่าเหมือนกัน
ส่วนมากเกิดจากการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันแข่งขัน
แข่งขันครับส่วนใหญ่มันมาจากการแข่งขัน
ครับก็แต่ผ่านมาได้
ผ่านมาได้
ถือว่าเป็นเคสหนักนะการผ่าตัดเนี่ยใช่ไหมฮะแต่เราก็ต้องอดทนในการที่จะฝึกฝนตัวเองเพื่อกลับมาเป็นเบสคนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับใช่คือ
ทรมานไหมตอนนั้น
โอ้โหสุดเลยทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วตอนนั้นแบบผมเล่นรุ่นน้ำหนักเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วแบบน้ำหนักเกินไปหลายโลบางทีมันก็ท้อแล้วแบบตอนกลับมาใหม่ๆแบบมันก็อ้วนแบบอะไรเงี้ย
ครับ คือไม่ได้ซ้อมเลยนะมันก็เลยขึ้น
ใช่แล้วต้องใช้วินัยพอสมควรเลยในการแบบ
อืม
recovery ตัวเอง
ครับ
ครับ
อืมเยี่ยมมากครับแม็กซ์นะครับ
ก็มีครับมีอาการบาดเจ็บเหมือนกันครั้งนั้น
อืม
เอ่อน่าจะแข่งในไทยนี่แหละครับ
อืม
หัวเข่าเอ็นเข่าข้างขวาขาด
อื
อืมผ่าตัดเหมือนกัน
ม ผ่าตัดเหมือนกัน
ใช่ครับใช้เวลาอยู่ประมาณรักษารวมๆแล้วประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนได้ประมาณ
ฟื้นตัวกลับมาที่จะแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับแต่กว่าจะแข็งแรงแข่งได้ก็เป็นปีเหมือนกันครับเป็นปีเหมือนกัน
เออช่วงนั้นท้อไหมเกือบจะเลิกเล่นเลยไหมคิดว่าในใจตอนนั้น
ช่วงแรกๆอ่ะเราไม่เคยเจอมันก็รู้สึกแย่ครับรู้สึกแย่รู้สึกแบบ
อืมอืม
จะทำยังไงดีเราไม่เคยไม่มีประสบการณ์ถามไงถามทุกคนเลยที่รู้จักนักกีฬาทุกคนที่รู้จักผมก็ถามหมดเลยว่าทำยังไงถึงจะหายกลับคืนมาได้อะไรเงี้ยเออพอได้ถามก็รู้เริ่มรู้แนวทางก็มีนักกายภาพประจำทีมอะไรแนะนำเงี้ยครับ
อืม อืมครับ อืม อืม
แต่รู้สึกว่าช่วงนั้นแบบต้องทำทุกอย่างให้ตัวเองกลับมาให้ได้
ครับ
ขยัน พยายามมาทำร่างกายตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผ่านมาได้พอคิดนึกกลับไปก็รู้สึกว่าเออ
อืม
กูก็ทำได้นี่ว่ะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืมโอ้เยี่ยมยอดมาทั้งสองคนเลยเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากนอกจากร่างกายเข้มแข็งแล้วนะครับผมว่าสิ่งสำคัญคือจิตใจแต่อย่าเพิ่งตกใจครับเมื่อกี้ผมบอกว่าเอ๊ะทำไมเล่นคาราเต้แล้วเจ็บหลายที่เนาะถามพี่เบสพี่แม็กเข้ามามีการผ่าตัดทุกกีฬาผมมองว่าทุกกีฬาก็มีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับโดยกีฬาคาราเต้เราเนี่ยมีกติกาที่ safe มากๆอยู่แล้วแต่บางทีมันก็พลาดพลั้งกันได้เราสังเกตกีฬาอย่างอื่นถ้าผมไม่ได้พาดพิงนะอย่างเช่นฟุตบอลเงี้ยเราจะเห็นว่ามีโอกาสบาดเจ็บได้สูงกว่ากีฬาคาราเต้อีกนะครับแต่ยังบอกไปครับว่าทุกกีฬามันก็มีโอกาสเสี่ยงถ้านักกีฬาไม่ฝึกฝนให้ตัวเองให้แข็งแรงไม่มีการระมัดระวังหรือไม่ไม่มีสมาธิอาจจะผิดพลาดได้โอเคเราผ่านอุปสรรคร้ายๆมาแล้วคำถามต่อไปก็คือถามว่ากำลังใจอะได้จากไหนมาบ้างทำให้เราผ่านอุปสรรคนั้นมาได้แล้วก็ถึงความสำเร็จได้กำลังใจของเราคืออะไรครับ
ก็ของผมกำลังใจเลยครอบครัวครอบครัวผมผมรู้สึกผมโชคดีมากที่ครอบครัวผมอ่ะเขา
ครอบครัว
support ผมพี่ชายผมเป็นคนพามาเล่นอ่ะผมเข้ามาก็เพราะครอบครัวแล้วแล้วแบบ
อืม อืม ครับ
เวลาไปแข่งไปอะไรเงี้ยแม่ผมอ่ะมีบ่อยครั้งที่จะบ่นว่าแบบเล่นทำไมเจ็บตัวอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าถึงเอาจริงๆแล้วเขาก็ให้ตังค์
อืม อ่า
อ่ะไป support ถึงเวลาแบบจะไปแข่งเนี้ยก็อวยพรตลอดใช่เป็นห่วงตลอด
เป็นห่วงแหละเป็นห่วงเออแต่อาจจะ
บาดเจ็บอะไรกลับมาอะไรเงี้ยแกก็จะแบบคอยดูแล
ครับ
support เราเราก็แบบก็แบบแกไม่เคยพูดนะแบบว่าคือตอนเด็กๆอาจจะมีบ้างด้วยความเป็นห่วงแต่ไม่เคยพูดแบบว่า
อืม อืม
เออเหนื่อยเหรอเลิกเล่นสิอะไรเงี้ยไม่เคยพูดเขาจะ
อืม อืม
support ตลอดมันไม่มีอะไรง่ายหรอกอะไรเงี้ยถ้าแค่นี้ผ่านไปไม่ได้เราจะไปทำอะไรก็
อืม ครับ อืม
ต้องสู้อะไรประมาณนี้ครับก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะคอย
อืม
support พี่ชายก็จะแบบดูแลเรื่องต่างๆอันนี้คือกำลังใจดีมากแล้วก็อีกอย่างคือเพื่อนในทีมด้วยนะครับเวลาแบบเราซ้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนเรามองหน้าก็รู้ใจกันอ่าช่วยกระตุ้นกัน
ครับผม อืม ช่วยกระตุ้นช่วยกระตุ้นกันช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันสอนช่วยกันดูแล
ใช่ ใช่ครับ
แม็กครับกำลังใจดีๆจากไหนบ้าง
ครอบครัวนี่แหละครับเป็นหลักครอบครัวเพราะว่าเขาอยู่ใน
ครอบครัว ครับ
ทุกช่วงเวลา
อืมอืม
ของชีวิตเลย
อืม
ไม่ว่าจะบาดเจ็บไม่ว่าจะเริ่มเล่นหรืออะไรทุกๆอย่างอะไรไปแข่งต่างประเทศไปเก็บตัวนานๆอะไรเงี้ยเราก็
อืม เราทุกข์สุขมีปัญหาก็นี่แหละครอบครัวอยู่ข้างเราตลอด
ใช่เขาไม่เคย พูดให้รู้สึกในด้านลบเลยคือ
อืมอืม
ให้กำลังใจตลอด
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอย่างที่บอกไปครับว่านักกีฬาเนาะเล่นกีฬาสิ่งสำคัญที่สุดคือครอบครัวนั่นแหละที่จะผลักดันเราไปสู่เป้าหมายในในอนาคตที่ว่าจะไปสำเร็จไม่สำเร็จแต่ตรงนี้ครอบครัวสำคัญมากนะเราก็เห็นวงการเนาะเราอยู่มานานสิบกว่าปี ผมมีคำถามว่า ทำไมผมรู้สึกว่ากีฬาคาราเต้เนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จนักในการแข่งขันระดับนานาชาติเราต้องเรารู้สาเหตุเนาะมันอาจจะมีเรื่องของการแข่งขันซีเกมบ้างเอเชียนเกมรวมถึงในระดับโลกเนี่ยที่เราแข่งขันกันอาจจะไม่เห็นผลงานที่ประจักษ์นัก เราคิดว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายนั้นน่ะมันคือตรงไหนส่วนไหนครับ
สำหรับผมนะถ้าตั้งแต่ผ่านมาผมรู้สึกว่าอันดับแรกเลย
อืม
คือเรื่องของ mindset
อืมอืม
ความคิด หลายๆครั้งอ่ะคือ ด้วยความที่ว่าเราอาจจะแบบเพิ่งจะมีหน้ามีตากันตอนนี้เนาะแล้วแบบในระดับอาเซียนเอยเอเชียเอยอะไรเงี้ยครับแล้วแบบมันเหมือนกับว่าความเชื่อมั่นในตัวเองเรายังไม่ไม่สูงพอ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่แบบพอเราเหมือนแบบเราเริ่มได้อะไรเงี้ยเราก็แบบเริ่มมีความเชื่อมั่นพอเรามีความเชื่อมั่นปุ๊บหลายๆอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป
ครับ
แล้วด้วยความที่เป็นความคิดอะเราคิดยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะ
อืม
แล้วแบบอืมมันก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นมาก
อืม
แล้วก็อันนี้คือเรื่องของ mindset
ครับ
ถ้าเราอันนี้เราปรับปรุงกันได้เราฝึกกันได้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการศึกษาเกมแล้วก็การฝึกซ้อม
อืม อืม
บางครั้งเราอาจจะยังซ้อมแบบไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่แบบบางทีเราไปแข่งมาแล้วกลับมาแล้วอะไรเงี้ยครับการแบบแก้เกมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ ครับ
บางทีเรายังแบบไม่ได้ฝึกซ้อมในจุดที่มันควรที่จะเป็นตรงนั้นมันก็เลยทำให้แบบอาจจะมีบ้าง
อืม
เรื่องพวกนี้ครับ
ก่อนที่เบสก็พูดคือเรื่องของความคิดก่อนนะความคิดที่ต้องมองความมั่นใจต่างๆพวกนี้สองก็คือเรื่องของการฝึกฝนที่ควรจะต้องฝึกฝนให้พัฒนาในแต่ละจุดของนักกีฬาเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาที่เราเจอปัญหาอุปสรรคมาแล้วแล้วกลับมาแก้ไขหรือว่าปรับปรุงส่วนที่ตัวเองต้องปรับปรุงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับควรผมมองว่ามันถ้าเราถ้าเรา work ตรงจุดมันก็จะพัฒนาได้เร็ว
อืม อืมครับแม็กซ์นะครับ
ผมว่าน่าจะเกิดจากความต่อเนื่อง
อืม
ในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันในช่วงระยะหนึ่งที่ผ่านมาที่ที่รู้สึกได้ คือผมรู้สึกว่าช่วงนั้นน่าจะกำลังจะไปได้ดีเลยแต่อยู่ดีๆก็หยุดไปเลยหายไปเลย
ครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
อืมอืม
เออรู้สึกว่ามันกำลังจะไปได้ดี
อืม
แต่หยุดปุ๊บมันก็เหมือนกลับมาที่เดิม
ครับ
อืม ประมาณนี้เรื่องการฝึกซ้อมด้วยครับ
ความต่อเนื่องใช่ไหมแล้วความต่อเนื่อง
ใช่ครับแล้วการฝึกซ้อมที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเบสนะครับ มันยังไม่ตรงจุดเท่าไหร่อาจจะรายละเอียดเล็กน้อยๆอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม อืมอืม
มัน
ครับ
ยังขาดไปอยู่ครับ
อืมโอเคเยี่ยมฮะคำถามต่อมาเนาะเรามีเป้าหมายอะไรบ้างสำหรับกีฬาคาราเต้ในอนาคตที่เราวางแผนไว้อืม
ก็สำหรับผมผมระบุเป้าหมายที่แบบว่ามันสุดๆของผมแบบมันไม่มันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าความตั้งใจของผมคือผมจะทำให้มันเต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้
อืมอืมอืม ครับ ครับ ครับ
อายุตอนนี้ก็ไม่ได้น้อย
ครับ
ครับแต่ก็ไม่ได้ตั้งตัวเองว่าจะต้องเลิกอายุเท่าไหร่แต่คิดไว้ว่าอนาคตคงไม่ไปนอกเหนือจากเส้นทางนี้มากหรอกครับเพราะว่า
อืม
เราก็อยู่กับตรงนี้มานานแล้วตรงเนี้ยเราก็ถือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญได้
ครับ อืมอืม
เพราะนั้นเราสามารถใช้ไอ้สิ่งตัวเนี้ยนำไปต่อยอดได้เพราะนั้นตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าผมอ่ะจะเป็นนักกีฬาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดสร้างผลงานให้กับตัวเองแล้วก็ประเทศชาติให้มากที่สุดแล้วในอนาคตเรามีอะไรเราจะได้บอกต่อได้เราจะได้นำไปสอนต่อได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะต่อยอด
ครับ โอเคครับแม็กซ์แล้วครับ
อยากที่จะเนี่ยนะครับโอลิมปิกคัดโอลิมปิก
อืม
ลองดู เพราะว่ายังไม่มีใครเคยได้ไป
ครั้งหนึ่งของชีวิตเนาะแล้วก็ประวัติศาสตร์ของไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อยากจะลองให้เต็มที่ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงผลออกมายังไงก็ยอมรับเลยครับ
ครับ
ถึงพูดถึงถ้าเลิกเล่นไปเลยหรืออะไรเงี้ย ก็คงจะไปถ่ายทอดให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะสอนก็อยากจะ
ครับผม อืม
ถ่ายทอดนะครับ
อ๋อก็คืออยากจะไปสอนต่ออะไรเงี้ยใช่ไหม
ความรู้ที่มีทั้งหมด ครับผม
งั้นถามต่อเลยเป้าหมายชีวิตวางไว้กันบ้างครับเป้าหมายของชีวิตที่เรื่องของการทำงานหรือว่าอนาคตที่เราวางแผนไว้ในชีวิตตัวเอง
ก็มีคิดๆไว้ครับว่าเลิกเล่นแล้วทำงานอะไรต่อ
ครับ อืม
ก็ อยากจะรับราชการอะไรเงี้ยอยู่บ้านเงียบๆมาใช้ชีวิตที่บ้าน
อืมอืม ครับผม เช่นท่านทำอะไรห้ามอะไรบ้างครับอยากเป็นราชการเนี่ยเป็นอะไรทหารตำรวจนี่นะฮะ
ตำรวจทหารเป็นอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็ได้ครับท้อง
อ๋อ นายกสมาคมเราก็เป็นทหารนี่ครับ
ใช่ครับ
อนาคตก็คงจะมีโอกาสเนาะที่จะเข้าไปเป็นรับราชการได้ใช่ไหม
ครับก็หวังว่าอย่างนั้นครับ
ครับผลงานเราก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะเบสแล้วครับอนาคตวางเป้าหมายยังไงครับ
ครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าก็คงไม่ไปไหนจากเส้นทางนี้ผมอ่ะชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะผมได้โอกาสว่าผมอ่ะให้
ครับ
พี่ชายผมให้ผมไปสอนน้องๆต่อแล้วผมรู้สึกว่า
อืมอืมอืม สนุก
ผมสนุกผม happy ที่แบบพอสอนเด็กไปแล้วเด็กทำได้แล้วแบบสอนเด็กไปแล้วแบบเด็กเขามีการพัฒนาผมเห็นแล้วก็แบบเออเรารู้สึกเรามีความสุขเนาะ
ครับ อยากเป็นครูอยากเป็นโค้ช
ใช่ตอนนี้ในระหว่างการฝึกซ้อมอะไรเอ่ยเนี่ยผมก็นอกจากศึกษาของเรื่องของคาราเต้แล้วเราก็ศึกษาด้านอื่นๆด้วยที่มันจะทำให้คาราเต้ดีขึ้น
ครับ อืม
ที่จะพัฒนาแบบไปด้วยกัน
ครับ
ครับอันนี้ก็เลยอนาคตก็อยากจะแบบไปเป็นผู้ฝึกสอน
อ๋อ
ใช่แบบมียิมของตัวเองทำปั้นเด็กพัฒนาเด็กเนี่ย
อนาคตผมเริ่มสั่นคลอนแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เราเล่นคาราเต้มาประสบความสำเร็จมากมายเลย ผมอยากจะถามว่าคาราเต้เนี่ยเขาให้อะไรดีๆกับเราบ้างให้โอกาสอะไรกับเราบ้างในการที่เรามาเป็นนักกีฬาคาราเต้ทีมชาติเนี่ย
ครับก็ อย่างแรกเลย
ครับ
เหมือนกันทุกกีฬา
ครับ
ได้สุขภาพ
อ่า
อ่ามีหุ่นที่ดี
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> งั้นโชว์ซิกแพคหน่อยนะ
โอ้ไม่ได้ <laughs> ไปดูเฟซผมครับ
ครับ ครับ
<laughs> ก็ ให้หลายๆอย่างครับ
ครับ
สร้างวินัย
อืม
สร้าง โอกาสทางการศึกษาที่ดีมากซึ่งผม ได้โอกาสทางการศึกษาจากคาราเต้เลยนะ
ครับ อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่แล้วก็ระดับ
อืมอืม
ปริญญาโท
ครับ
ผมเรียนฟรีมาตลอด
อ๋อจบปริญญาโทแล้ว
ใช่
มหาบัณฑิตอืมครับผมแม็กอะมหาบัณฑิตไหม
มหาบัณฑิต <laughs> มหา
อ๋อทั้งสองคนเลยผมคุยกับมหาบัณฑิตอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
เออใช่ ใช่ครับแล้วก็ได้สร้างแบบประสบการณ์
ครับ
ต่างๆมากมายที่
อืม
ปกคนปกติอาจจะไม่ไม่มีโอกาสได้เจอนะครับ
อืม ครับผม
ได้สร้างทั้งรอยยิ้มแล้วก็
อืม
น้ำตา
อืม
<laughs> มีหมดทุกอย่างครับซึ่ง ในชีวิตคนเราก็
อืม
ครั้งหนึ่งอะเนาะ
อืม
เราจะได้พบเจอมัน
ครับผมประสบการณ์มากมายเนาะ
ใช่ประสบการณ์มากมาย
แม็กอะครับมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราไหมตั้งแต่เล่นกีฬาคาราเต้มาเรามีโอกาสที่เขาหยิบยื่นให้เราแล้วหรือการได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น อะไรบ้างครับ
มีครับมีเยอะเลยอันแรกก็การศึกษานั่นแหละครับตั้งแต่เข้าเรียนกีฬาเลย
อืม อืม
นั่นก็จากกีฬาเลย
ครับผม
ก็ถือว่าจาก Karate เลยตั้งแต่มสามมาเรื่อยๆจนถึงจบปริญญาโท
เออ เรียนฟรี
เรียนฟรีตลอดครับอืม
อืมอื
แล้วก็มีร่างกาย
ครับผม
จากเมื่อกี้นี่คือเหตุผลหนึ่งที่มาเล่นกีฬาด้วยครับ
อ่าอ่า
ร่างกายอ่อนแอ
เอาเหรอครับตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนออนแอร์
ตัวเล็ก ใช่ครับอ่อนแอตัวเล็กอะไรเงี้ยโดนรังแก
อ๋อ ครับ อ่า
ทำให้เราแข็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้น
อืมอืม ครับผมครับ
มีระเบียบวินัยมากขึ้น
ครับอืม
จากการใช้ชีวิตมันก็สอนหลายๆอย่างใน
ครับผม
กับตัวเราด้วยครับ
อ่าน้องๆที่ดูอยู่นะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่คำถามนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าผมจะถามเขาว่า ทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่ๆเขาเคล็ดลับที่จะบอกน้องๆมีไหมฮะเออ
ครับก็สำหรับผมผมจะ ชอบใช้ความคิดเรื่องของ mindset มากกว่าผมชอบปรับ
ครับ อืม
mindset ตัวเองเพราะว่าเจอมากับตัว
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็ทำได้
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราไม่ดีเราก็จะไม่ดีเพราะนั้นเราเราจะเป็นไปตามที่ตัวเราคิด
อืม ครับ
พอเราคิดปุ๊บเราจะหาวิธีถ้าสมมุติว่าเราแบบเรารู้สึกว่าเรา เราอยากที่จะดีขึ้นอ่ะ
ครับ
เราก็ พยายมันมันจะพยายามเองแล้วเราบอกตัวเองปุ๊บเราจะแบบหาหนทางที่จะพัฒนาตัวเรา
อืม อืม
เองแต่ว่าถ้าเราคิดว่าแบบโอ้ยเราสู้เขาไม่ได้หรอกเราอันนี้ไม่ได้หรอกมันมันจะมันจะลบไปเองเลยเพราะฉะนั้นอันนี้แบบ ผมว่ามันสำคัญมากนะเรื่องของ mindset ถ้า
สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองนะ
ใช่สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งเรามีความตั้งใจแล้ว
อืม
เราต้องมีความพยายาม
อืม
เรามีความอดทนด้วยตั้งใจอย่างเดียวไม่พอ
อืม อืม
ตั้งใจใจบอกปากบอกตั้งใจแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์อันนี้เราก็ต้อง
ครับ ครับ ครับผม
ทำมันด้วยครับ
อืม โอเคครับอ่ะแม็กอะครับมีเคล็ดลับให้น้องๆไหม
ผมก็ผมว่าการเตรียมตัว
ครับ
ในทุกๆวันเลย
ครับผม
แล้วก็เรื่องระเบียบวินัยนี่แหละครับเรื่องเวลาเรื่องการเตรียมตัวก็ฝึกซ้อมในทุกๆวัน
ครับ
มันต้องเตรียมตัวไม่ใช่แบบว่าเออนอนอยู่แล้วก็ตื่นมาซ้อมเลยอะไรเงี้ยผมอาจจะเตรียมตัวก่อนตื่นก่อนมาทำอะไรนู่นนี่นั่นก่อนเพื่อเตรียมพร้อม
ครับ
ก่อนแล้วก็การ
อืม
บางทีเราอาจจะท้อด้วย
อืม
การกลับมากลับมาทำยังไงให้เรากลับมาสู้ใหม่ได้อีกครั้งนั่นคือความคิดอาจจะรู้สึกว่าเออ
อืม
วันนี้ไม่โอเคซ้อมไม่ดีต่อยไม่ดีอะไรเงี้ยเออแต่เราก็ต้องคิดว่าเราจะกลับมายังไงด้วยคิดให้เร็วกลับมาให้ทันครับ
อืม ครับ ครับผม ครับผม
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคืออย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเอง
อืม
เพราะว่าเราทำดีมาแล้วอ่ะเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะไปมองแต่ข้อเสียของเราเพื่อที่จะปรับปรุง
ครับ ครับ
มันใช่ครับเรามองข้อเสียเพื่อที่เราจะปรับปรุงตัวเองแต่ว่าเราอย่าลืมมองว่าเราก็ทำดีมาเหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนไหนที่ดีเราควรที่จะชื่นชมมันให้รางวัลตัวเอง บอกตัวเองว่าเออเราก็ทำดีนะ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นกำลังใจทำให้เราแบบอยากทำต่อมีแรงที่จะไปทำต่อ และหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นครับ
ครับผมโอเคครับโอเคคำถามสุดท้ายเนื่องจากเราสองคนก็ถือว่าเป็นซุปตาของวงการแหละก็เป็นไอดอลให้น้องๆเป็นต้นแบบให้กับน้องๆหลายๆคนในวงการ Karate ใช่ไหมครับเนื่องจากผลงานก็ประจักษ์มากมายตอนนี้ก็ยังเป็นนักกีฬาที่ถือว่าทำผลงานและชื่อเสียงให้กับสมาคมตลอดมาเนาะอยากจะบอกว่าพวกเราสองคนมีอะไรจะฝากถึงน้องๆแล้วก็ เยาวชนไทยที่เชิญชวนเข้ามาเล่น Karate หรือว่าน้องๆที่เล่น Karate อยู่ว่ามีอะไรจะฝากเขาบ้างครับ
ก็สำหรับน้องๆที่เล่นคาราเต้อยู่ก่อนละกันครับคนที่เล่นคาราเต้อยู่ก็คือในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่ามีการแข่งขันเยอะ
ครับ อืม
ซึ่งต่างจากสมัยก่อนอย่างที่ผมว่าสมัยก่อนมีหนึ่งแมตช์สองแมตช์ต่อปีแต่ปัจจุบันนี้มีสาม
ครับ อืม
สี่ ห้าแมตช์ขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ครับเรามีแข่งขันที่ไหนผมอยากให้แบบเราก็ไปร่วมการแข่งขันเนาะแล้วเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของเราเรายิ่งแข่งเยอะเราก็ยิ่งได้เรียนรู้มากฝากถึงคนใหม่ๆนะครับที่จะมาเล่นคาราเต้ก็
ครับครับผม ครับ
กีฬาคาราเต้มันไม่ได้เป็นกีฬาที่แบบรุนแรงขนาดนั้นซึ่งอย่างที่เมื่อกี้นี้พี่แจ็คบอกว่า
อืม ครับ
เขาทุกกีฬามีโอกาสที่จะรับบาดเจ็บหมดเพราะฉะนั้น
ครับโอกาส
มันอยู่ที่ว่าเราฝึกเพียงพอหรือยังแล้วก็มีความชำนาญมากพอหรือยังแล้วก็ มันจะเป็นประสบการณ์กับเราเองครับ
นะครับ
สำหรับคนที่สนใจในกีฬาคาราเต้นะบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าคาราเต้เป็นยังไงบางคนอาจจะเข้าใจว่า ฟันอิฐหรือเปล่าฟันไม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคำถามที่ได้ยินบ่อยก็ลองลองมาเล่นดูครับมันมันก็สนุกมากกว่าที่คิด
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับอยากเชิญชวนให้ใครที่สนใจนะครับก็ ลองเล่นดูได้ครับสำหรับน้องๆที่เล่นอยู่แล้วปัจจุบันเงี้ยผมว่าทุกวันนี้มีตัวช่วยหลายอย่าง
อืม
มีวิทยาศาสตร์การกีฬามีโภชนาการอะไรเข้ามาช่วยผมว่าน้องๆน่าจะมีอนาคตที่
อืม อืม
ดีมากๆแล้วก็มีรายการแข่งขันเยอะมีการเก็บตัวไปต่างประเทศต่างประเทศเยอะแยะครับผมว่าน้องๆน่าจะเก่งมากกว่าผมอีก
อืม ครับ อืม
ในอนาคตครับ
โอเค โอเคครับ เราคงได้พูดคุยกับนักกีฬา ถือว่าเป็นซุปตาของวงการคาราเต้นะครับ ที่จะมีโอกาสเนาะ ตอนนี้มีโอกาสลุ้นอยู่ที่จะคว้าโควต้า OlympicGames นะครับ หวังว่านะครับท่านผู้ชมที่ได้ดูแล้วก็น้องๆที่ได้ดู พี่ๆทั้งสองคนนะครับ ถือว่าได้ข้อคิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเอง เรื่องของการฝึก เรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เขาผ่านมาจนทุกวันนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบ คนต้นแบบที่สามารถที่เอาไปเลียนแบบ หรือว่าเอาไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวของตัวเองได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับกับรายการพาครูซ่าครับ วันนี้สวัสดีครับ
นี่ครับ